มาครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมพี่ถังสั่งลุยคนเดิมเลยนะฮะวันนี้เรามีแนวทางฟุตบอลมาให้ดูกันอีกแล้วนะ3คู่เหมือนประจำเช่นเคยเลยนะครับผม เป็นฟุตบอลเซเรียอิตาลี2คู่นะแล้วก็เป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนอีก1คู่นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยนะ คู่แรกของเรานะฮะเป็นปาม่านะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะฮะเวลา 23:30 น.นะตามเวลาบ้านเรานะฮะเรามาดูผู้เล่นตัวจริงกันทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะฮะมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะปาม่านะครับวันนี้จะมาในระบบนะ 4-2-3-1 นะฮะวันนี้พวกเขาจะไม่มีนี่ฮะ เฮอร์นานี่นะครับมีวาเลรี่นะแล้วก็เป็นซูซูกินะครับเป็นไซออนซูซูกิที่โดนใบแดงไปนะแล้วก็เป็นคาวาสกี้นะฮะที่จะอดใช้งานนะ ยังต้องรอเช็คฟิตของเอสเตเวสนะครับแต่มาดูคาดการณ์เสียผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะจะมีผู้รักษาประตูนะครับเป็นเรอันโดชิชิโซล่านะครับแนวรับ4คนฮะมีเอนริโกเดียปราโตนะฮะแล้วก็ฝั่งขวาเป็นบาโยคูลิบาลีนะเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนฮะเป็นเคอร์ซิตี้ฮะกับบาล็อกนะครับ ตรงกลาง2คนฮะเป็นอันเดเบอร์นาบี้นะฮะกับเอสเตเวนะที่ต้องรอเช็คฟิตกันก่อนนะครับแล้วมีตัวทำเกมอย่างไซมอนซอมนะ ทางฝั่งซ้ายฮะจะเป็น วาเลนตินมิไฮล่านะฝั่งขวาเป็นเดนิสแมนนะตัวเด่นนะฮะแล้วศูนย์หน้าเป็นโยอันโบนี่นะครับ เรามาดูของทางฝั่งทีมเยือนบ้างฮะอย่างอูดิเนเซ่นะวันนี้จะมาในระบบนะฮะ 3-4-2-1 นะฮะมีผู้รักษาประตูนะฮะเป็นโอเคเย่นะฮะแล้วก็แนวรับ3คนนะจะเป็นแจนนิตินะฮะมีไบเฮาแล้วก็เป็นคาบาเซเล่นะฮะ กองกลางฮะ2คนนะกลางรับฮะจะเป็นแซนดี้ราวิกกับเยสเปอร์ คาวสตอมนะฮะมีวิงแบ็กซ้ายนะอย่างจอร์แดน เซมูระนะฮะแล้วก็ทางฝั่งขวาจะเป็น คิงเลียเอสซิเบ้นะฮะแล้วก็ตัวทำเกม2คนฮะจะเป็นเบรนเนอร์ฮะกับตองแวงนะฮะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้านะจะเป็นอย่างโรเลนโซลักก้านะครับ คู่นี้นะครับเจอกันมา5นัดหลังสุดนะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง3นัดเลยฮะแล้วก็เสมอไปแค่1นัดนะแต่นัดล่าสุดฮะที่สนามแห่งนี้นะฮะก็จบลงที่ผลเสมอที่2-2นะมาดูผลงานของเจ้าบ้านฮะเริ่มฤดูกาลนี้มานะพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีใช้ได้นะเก็บได้ถึง4คะแนนเลยนัดล่าสุดเขาเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับนาโปลีมาที่2-1นะแต่ที่น่าสนใจฮะเขาเตะในบ้านมานะเขาเตะในบ้านมา2นัดล่าสุดนะที่เปิดฤดูกาลมาเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีไปเสมอฟิออเรนติน่ามา 1-1 แล้วก็ไปชนะทีมอย่างปีศาจแดงดำอย่างอินเตอร์มิลานมาที่2-1นะครับ มาดูของทางฝั่งทีมเยือนบ้างนะฮะทีมเยือนอย่างอูดินิเซ่นะเขาเปิดฤดูกาลนี้มาก็ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันเลยนะฮะเขายังไม่แพ้ใครเลยนะเขาเก็บไปได้ถึง7คะแนนนะครับ แล้วก็เกมในบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันนะชนะลาซิโอนะฮะแต่นัดแรกเปิดฤดูกาลมาเขาบุกไปเยือนโบโลญญานะเขาจบลงผลเสมอ 1-1 นะครับมาดูผลงานการเล่นเกมเยือนของอูดินิเซ่นะไม่แพ้ใครมาแล้ว5เกมติดนะฮะเก็บชัยชนะไปได้2เกมแล้วก็เสมอไปถึง3เกมนะฮะ นัดนี้เชื่อเหลือเกินฮะว่าทั้ง2ทีมนะน่าจะระวังตัวด้วยกันทั้งคู่นะครับเพื่อเน้นผลการแข่งขันนะราคาก็เปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อนิดหน่อยนะฮะอยู่ที่ราคาปอนะนัดนี้ฮะมองว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดนะฮะแล้วก็ น่าจะไม่ยิงประตูกันเยอะนะครับ ขอไปที่ราคารองทีมเยือนนะฮะ อย่างอูดินิเซ่นะในราคาปอปอครับผมเราไปกันแบบรวดเร็วเลยนะฮะวันนี้นะ คู่ที่2นะฮะจะเป็นลาซิโอนะฮะ จะเปิดสตาดิโอโอลิมปิโกนะฮะต้อนรับการมาเยือนของเวโรนานะเวลา1:45 นาทีตามเวลาบ้านเรานะฮะคู่นี้ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านนะฮะเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสียผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะ เรามาดูเศษผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะฮะลาซิโอนะลูกทีมของมาโกบารอนี่นะฮะจะมาในระบบนะ 4-4-1-1 นะฮะมีผู้รักษาประตูฮะเป็นอีวานโพเวเดลนะฮะแนวรับ 4 คนฮะทางฝั่งซ้ายนะจะเป็นนูโนตาวาเลสนะฮะฝั่งขวาจะเป็นอดัมมาดูซิกนะฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนฮะจะเป็นอเลสซิโอโรมันโยลี่นะกับมาริโอฟูเอนเตนะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับ แล้วตรงกลาง 2 คนฮะจะเป็นมาเตโอเกนดูซี่นะครับจับคู่กับนิโคโลฮะโลเวล่านะครับ ทางฝั่ง ซ้ายฮะปีกซ้ายฮะจะเป็นมัตเทียนะฮะซักคานี่นะฮะแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นนอสลินนะ แล้วก็มีหน้าต่ำฮะอย่างเดียฮะแล้วก็ศูนย์หน้าต่อเป้าฮะอย่างวาเลนตินคาเซลานอสนะครับลงพร้อมที่จะลงมาล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับปัญหาการบาดเจ็บของลาซิโอก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะถือว่าพร้อมมากฮะสำหรับนัดนี้นะ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างเวโรนานะฮะลูกทีมของปาโลซาเนตินะฮะวันนี้จะมาในระบบนะ 3-4-2-1 นะฮะ จะมีผู้รักษาประตูฮะเป็นมอนติโบนะฮะแนวรับ 4 คนนะฮะจะมีแมกนานี่ฮะมีคอปโพล่านะฮะแล้วก็เป็น ดิวาโดวิกนะฮะที่ยืนอยู่ในแนวรับ 3 คนนะ กองกลางตัวรับ 2 คนฮะจะเป็นอาเรดาบาเลยานี่นะฮะกับออนเดรดูด้านะครับแล้วก็มีวิงแบ็กนะวิงแบ็กซ้ายนะเป็นดาโก้ลาโซวิกนะฮะแล้ววิงแบ็กขวาจะเป็นแจ็คสันซัชชานะฮะเรามีตัวทำเกม 2 คนฮะ อย่างโทมัสซัสคอฟฮะกับอับดุลฮาลุยนะฮะแล้วมีศูนย์หน้าตัวเป้านะเป็นแคสเปอร์เท็กสเตตนะฮะ เรามาดูผลงานการเจอกันนะฮะหลังสุดของทั้งคู่นี้กันก่อนนะฮะเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะลาซิโอนะฮะเอาชนะไปได้ถึง 2 เกมฮะแล้วก็จบลงด้วยผลเสมอนะ3 เกมฮะแต่เกมล่าสุดฮะที่สนามแห่งนี้นะก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะที่เอาชนะไปได้นะ1-0นะครับผลงานในลีกที่ผ่านมานะฮะทางฝั่งของลาซิโอนะตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะพวกเขาเก็บได้ 4 คะแนนนะนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลานมา2-2นะครับ เนี่ยมาดูทางฝั่งของเวโรนาบ้างฮะพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับพวกเขาเก็บได้ 6 คะแนนนะจาก 3 นัดที่ผ่านมานะครับแต่ว่านัดล่าสุดฮะพวกเขาไปเตะบอลลีกครับมานะเป็นบอลโคปานะพวกเขาก็ไปพ่ายให้กับเซเซน่ามา2-1นะพ่ายคาบ้านให้กับเซเซน่ามานะครับ คู่นี้นะครับราคาเปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านนะเป็นต่ออยู่เยอะเหมือนกันฮะด้วยราคาครึ่งครบลูกเลยนะแต่ตัดกลับไปที่มาดูผลงานของเวโรนานะฮะ เวโรนาฤดูกาลนี้เริ่มต้นมาได้อย่างสวยหรูเลยนะครับพวกเขาเก็บได้ถึง6คะแนนนะ มีไปพลาดแพ้ให้กับยูเว่แค่1นัดนะฮะแพ้ไป 3-0 นะพวกเขายิงไปถึง5ประตูเลยนะที่ผ่านมานะ มาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านมาฮะเจ้าถิ่นนะอย่างลาซิโอนะฮะก็ผลงานดีไม่แพ้กันนะ เขาเก็บได้ถึง4คะแนนนะครับล่าสุดเขาก็เพิ่งไปเสมอกับเอซีมิลานมานะครับ2-2นะแต่สิ่งที่น่าสนใจฮะคู่นี้ครับ4นัดหลังสุดที่เจอกันมาฮะถือว่ายิงประตูกันไม่เยอะนะจบลงแค่2สกอร์ด้วยกันทั้งหมดเลยนะมีนัดล่าสุดนะที่จบลงด้วยผล ด้วย 1-0 นะ ดังนั้นฮะนัดนี้ฮะมองว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดด้วยกันทั้งคู่นะน่าจะระวังตัวด้วยกันทั้งคู่ฮะน่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นไม่เยอะนะทางฝั่งเวโรนาก็น่าจะมาหวัง1แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับจาก สนามแห่งนี้นะ และทางฝั่งของลาซิโอฮะตอนนี้แนวรุกฮะก็ยังมีปัญหาอยู่นะถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะฮะแนวรับก็เสียประตูง่ายนะดังนั้นนี้น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดนะน่าจะระวังตัวกันทั้งคู่ฮะนัดนี้ขอไปที่สกอร์ต่ำนะในราคา2ลูกครึ่งนะฮะ เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะฮะเวลาตี 2ตรงบ้านเรานะจะเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนฮะอย่างราโยบาเยกาโน่นะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะคู่นี้ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านฮะเป็นต่ออยู่ที่ปอนะแต่นี้ราคาไหลไปเป็นที่ครึ่งลูกแล้วนะฮะ มาดูผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านกันก่อนนะฮะลูกทีมของอินดิโกเปเรสนะฮะ ราโยบาเยกาโน่ฮะนัดนี้จะมาในระบบนะ 4-2-3-1 นะฮะนัดนี้อินดิโกเปเรสนะจะอดใช้งานฮะอัลฟองโซเอสปิโนนะฮะกองหลังตัวหลักนะ จะมาฮะ 4-2-3-1 นะมีผู้รักษาประตูฮะเป็นเดนี่คาร์ดินัสนะฮะ แล้วก็แนวรับ4คนนะทางฝั่งซ้ายเป็นโจเซฟคาวาเรียนะฮะฝั่งขวาเป็นอันเดรัสทุยนะแล้วเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนนะฮะจะเป็นอับดุลมูมินนะฮะกับฟอเรียน เลจูเน่นะฮะ ตรงกลาง2คนนะเป็นอูนายโลเปสนะฮะกับออสการ์วาเลนตินนะแล้วมีตัวทำเกมอย่างฟูตอสนะฮะ แล้วปีกซ้ายฮะจะเป็นอาวาโลกาเซียนะปีกขวาจะเป็นเอ็มบาบ้านะฮะส่วนหน้าต่อเป้าจะเป็นเซอร์จิโอคาเมโลนะครับนัดนี้ยังต้องรอเช็คฟิตนะอย่างเดนี่คาเดสนัสนะฮะ ที่มีอาการบาดเจ็บนะ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนมาฮะอย่างโอซาซูน่านะฮะลูกทีมของ วิเซนเต้โมเรโนนะฮะนัดนี้นะจะมาในระบบนะ 4-1-4-1 นะฮะนัดนี้ฮะเขาจะอดใช้งานเกเก้บาย่านะฮะแล้วก็อิเก้มุนยอสนะต้องรอเช็คฟิตฮะเอเบล เบรโตเนสนะฮะ เดี๋ยวมาดูเสียผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะผู้รักษาประตูนะฮะจะเป็นเซอร์จิโอเฮเรรานะฮะ แนวรับฮะ4คนนะเริ่มจากทางฝั่งซ้ายนะเป็นเอเบลเบสโตนนะฮะฝั่งขวาเป็นเฮซุสอาเรโซนะฮะแนวรับ2คนฮะ จะมีโบโยโมนะฮะแล้วก็อเลฮันโดคาเตนานะครับแล้วมีกองกลางตัวรับนะอย่างลูคัสตอโร่นะฮะ ตรงกลาง2คนฮะมีไอม่าฮะโอรอสนะแล้วก็เป็นยอน บอนคาโยล่านะครับทางปีกซ้ายให้จะเป็นไบอันซาราโกซ่านะปีกขวาจะเป็นรูเบนกาเซียนะแล้วศูนย์หน้าฮะเป็นอันเต้บูดิเมียนะครับ คู่นี้ฮะเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะแบ่งกันชนะไปนะฮะเป็นโอซาซูน่านะที่สามารถชนะไปได้ถึง 3 เกมนะฮะแล้วก็ออราโยชนะไปได้ 2 เกมนะแต่ที่น่าสนใจฮะนี่เป็นเกมแบบว่าบ้านใครบ้านมันฮะนัดล่าสุดนะที่มาเตะที่สนามแห่งนี้นะฮะก็เป็นราโยบาเยกาโน่นะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-1นะครับ ผลงานในลีกของราโยบาเยกาโน่ตอนนี้ก็ถือว่ารอบแรกนะพวกเขาเก็บได้แค่ 4 คะแนนนะครับ จาก 4 นัดที่ผ่านมานะล่าสุดเขาเพิ่งบุกไปพ่ายให้กับเอสปันยอนมาฮะที่2-1นะครับ คู่นี้นะครับราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะเป็นต่อฮะอยู่ที่ราคาครึ่งช่วงตัวเลยนะสวนทางกับผลงานมากนะครับผลงานของเขานะฮะถือว่าไม่ค่อยดีนะ2นัดที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่สามารถชนะแต่สิ่งที่ดีนะก็คือว่าพวกเขาสามารถทำประตูได้ทุกนัดนะครับเกมรุกถือว่ายังจัดจ้านนะสำหรับเจ้าบ้านอย่างราโยบาเยกาโน่นะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนนะครับฟอร์มมาดีวันดีคืนนะ หลังจากที่เขาแพ้คิโรนามา 4-0 นะครับพวกเขาก็กลับมาเปิดบ้านเอาชนะ เซลตาบิโก้ไป3-2นะฮะคู่นี้ฮะราคาเปิดมานะ ถือว่าหน้าบอลนี้ไม่น่าไปเลยนะครับเพราะว่าด้วยฟอร์มนะฟอร์มตอนนี้ฮะมันสวนทางกับราคานะงั้นเราไปสูงต่ำดีกว่าฮะน่าจะยิงประตูกันเยอะนะสำหรับคู่นี้นะฮะคู่นี้เจอกันมานะยิงกันไปถึง3ประตูฮะถึง4นัดนะแล้วก็มีแค่1ประตูแค่1นัดนะเป็นบ้านที่ของบ้านโอซาซูน่านะครับนัดนี้มองว่าฮะ น่าจะเป็นเกมที่แลกกันสนุกนะสำหรับคู่นี้นะฮะกับระหว่างราโยบาเยกาโน่กับโอซาซูน่านะคู่นี้ฮะเราไปที่สกอร์สูงนะ2ลูกครึ่งนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาสรุปผลให้ฟังกันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ ใครมีปากกา มีกระดาษนะฮะรีบหยิบขึ้นมาจดเลยนะฮะมั่นใจมาแน่นะครับสำหรับ3คู่นี้นะคู่แรกนะฮะเวลา 23:30 น.นะตามเวลาบ้านเรานะฮะเป็นปาม่าฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดินิเซ่นะคู่นี้เราไป รองฮะทีมเยือนฮะอย่างอูดินิเซ่นะในราคาปป คู่ที่2นะฮะเป็น ลาซิโอนะฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนานะคู่นี้จะเตะเวลา 1:45 น.บ้านเรานะฮะคู่นี้เราไปสกอร์ต่ำนะที่ราคา2ลูกครึ่งนะฮะแล้วคู่สุดท้ายนะเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนนะฮะอย่างราโยบาเยกาโน่ฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับคู่นี้จะเตะเวลาตี 2บ้านเรานะฮะคู่นี้เราไปสกอร์สูงนะฮะ2ลูกครึ่งนะครับ ฝากนะ3คนนี้อีกอย่างนะฮะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟุตบอล VIP ของเรานะฮะเป็นกลุ่มมาเก๊าอันดับ1เลยฮะตอนนี้มีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 10,000 ท่านนะในกลุ่มนะครับมีเซียนชั้นนำของประเทศอยู่ในกลุ่มถึง 3-4 คนเลยนะมีฟุตบอลสดลงให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้ตามให้เล่นกันตลอดนะครับใครที่เล่นอยู่คนเดียวเหงาๆนะลองมาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มดูนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะขอบคุณทุกคนที่มากนะที่อยู่มาด้วยกันถึงตอนนี้นะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ